สวัสดีค่ะ PPFC ที่น่ารักทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศค่ำคืนนี้นะคะ น้องโมเมกับพามากินข้าวแลงกันที่ร้านต้นคูณตรงนี้นะคะ จะเป็นสถานที่ร้านกับข้าวและก็สถานที่บันเทิงนะคะ ส่วนสถานที่บันเทิงจะอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศที่ข้างใน แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า โมเมก็เลยถือโอกาสได้มากินข้าวก่อน ตอนนี้กำลังสิสั่งอาหาร แต่กะกำลังงงๆซาวๆอยู่ เพราะว่าบ่ค่อยได้รู้จักภาษาเพิ่นว่าเพิ่นเขียนจั่งใด แต่กะรู้เป็นบางอัน ก็ได้ถามน้องๆพนักงานอยู่ร้านแล้วเพิ่นกะเป็นกันเองดีดี บรรยากาศก็ตามที่เห็นค่ะ ร่มรื่น แต่ตอนนี้ฝนกำลังตก บรรยากาศก็เย็นสดชื่น เดี๋ยวขอสั่งอาหารแล้วก็อีกสักพักหนึ่งกินอาหารเสร็จแล้วก็สิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าข้างในจะเป็นเหมือนผับบ้านเรานะคะ แต่โมเมก็ไม่รู้ว่าข้างในจะสนุกหรือว่าจะมันจะฮายังไง ก็ติดตามอีกตอนต่อไปนะจ๊ะ มาค่ะ หลังจากที่รออาหารจากทางร้านเสร็จแล้วนะคะ โมเมก็ได้สั่งอาหารมาวางที่โต๊ะกันแล้ว พร้อมจะรับประทานอาหารในค่ำคืนนี้ที่ร้านต้นคูณแห่งนี้นะคะ ลองซิมเบิ่งว่าอาหารสิแซ่บส่ำใด เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งว่าสิสุก มาค่ะ พี่น้อง FC นะคะ อาหารเฮาก็มาครบแล้ว โมเมได้สั่งอาหารไปสามอย่าง มีเขาเอิ้นว่าตำบักหุ่งนะคะ แล้วก็มียำวุ้นเส้น ยำรวมก็แล้วกัน เป็นยำรวมละค่ะ แล้วก็มีข้าวผัด มา บัดทีนี้โมเมสิลองซิมเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดนะคะ หิวแล้วตอนนี้หิวแฮง แซ่บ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 ค่ะ เบิ่งตำบักหุ่ง ปลาร้าสินัวบ่น้อ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ยำ ผ่านผ่านผ่าน เดี๋ยวโมเมขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวสิได้ สักพักหนึ่งสิได้เข้าไปข้างในเบิ่งว่าบรรยากาศเป็นจั่งใด ขอกินข้าวก่อนค่ะ มาพี่น้อง กินข้าวแล้วโมเมก็อิ่มบักคัก ขอโตไปนอน เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศดีมาก มื้อนี้บ่ไหวแล้ว บรรยากาศฝนตกแบบนี้ต้องกลับห้องไปนอนก่อน เดี๋ยวมาพบกันอีกเทื่อหนึ่งมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อ